สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านไกด์แพทลงพื้นที่นะคะ ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินรินทร์นะคะ นี่คือการสาวไหมซึ่งหลังจากที่เราเลี้ยงไหมแล้วเราจะได้รังไหมแบบนี้นะคะ ซึ่งตากไว้2-3 วันเนาะ แล้วก็เราก็จะมาต้มน้ำร้อนใช่ไหมคะคุณยาย
จ้า
แต่ว่าใช้เตาถ่านเลยเนาะ
จ้า
แล้วอุปกรณ์นี้ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเอง
นี่ค่ะ สืบทอดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย ไอ้ที่สาวไหมเนี่ยค่ะ
หลายปีแล้วเนาะ
ยายซอทอตั้งแต่กี่ปีคะผ้าไหม บ้านนี้เลี้ยงไหมเอง
เลี้ยงไหมเอง
ทอเอง
จ้า
ยายทอเองด้วยไหม
ทอเอง
คุณยายชื่ออะไรคะ
ละม่อม
ยายละม่อมอายุเท่าไหร่คะ
65
65ทอผ้าไหมตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ 18
20 18 เองมุตะ
แสดงว่า40 ปีแล้วเนาะ
จ้า
หนูเคยดึงแล้วทำไมมันดึงไหมขึ้นมันต้องมีความทักษะยังไงคะหนูเคยทำแล้วมันขาดค่ะดูสิ
น้ำร้อนมามันไม่ขาดหรอก
จริงบอกหนูเคยทำแล้วมันขาดนะ
ขาด
แสดงว่าหนูไม่มีฝีมือเลย แล้วเราไปดูมันอยู่ทางนี้ค่ะ เราไปดู แตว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 แล้วก็จะมีดักแด้ นี่ค่ะ นี่ แล้วโตก็จะได้ดักแด้ขอดักแด้ยายกลับบ้านได้ไหม
ไม่มีดอกแด้หนอ
<laughs>
นี่
นี่
ทำไม
นี่เรียกว่าไหมน้อยเลยไหม
ไหม
ไหมกลาง
ไหมกลาง
นี่ยังไงยสตางค์ที่ลังมาโรยโม
นี่ซาวแทร็กนะยายยายขแมเลย ยายยายสีบ้า
บ้
บ้าน
ยายเต็มเจ้า
เดี๋ยวคนนู้นเข้าเดี๋ยวคนนี้ออกเลยก็เลยไม่เหลือ
แต่ลูกเจ้าพอดแต่ก็เนี่ยส่ง
นี่ค่ะไหมกลางนะคะ โอ้เยอะมากสวย
อันนี้ไหมพันธุ์พื้นบ้าน
นี่ไหมบ้านเลยนะคะเนี่ย
ไหมพันธุ์พื้นบ้านเรา
นี่แหละค่ะ ใช้เตาถ่านใช้ฟืนแบบ ไม่ใช่เตาถ่านใช้ฟืนค่ะฟืนค่ะยายกระเดานะ
กระเดาเต้เตาเจ๊เตากระเดา
อ๋อ ยายบอกว่าเตาแบบนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ พอฟังได้นะคะ ภาษาต่างประเทศเนี่ย มีคนบอกว่าไกด์แพทย์เป็นคนที่ไหนโอ้หน้าตาเหมือนคนกรุงเทพมากเลยอะ <laughs> โนเมืองเสรียนยาย
จ้า
ยายแม่บานแตกตูแตกตึกแตกแตก
ยายแม่นเต็กเต็ก
ยายปรางบานเจริญโอ้บะเต้ยายลิง <laughs> พูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดภาษาคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ดักแด้อยู่ตรงนี้แหละ
แด้อยู่ตรงนี้แต่มันแต่ ยายชื่อมัน